เผยสเปค iPhone 14 ทั้ง สี่ รุ่น จากแผ่นกระดาษปริศนารวมถึงราคาในจีน หรือ iPhone 14 Pro อาจแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเหมือนรุ่นปุ่มโฮม ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะบน iPhone 14 Pro จะสว่างสุดบนหน้าจอเพื่อให้ใช้งานที่กลางแจ้งได้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เผยสเปค iPhone 14 ทั้ง สี่ รุ่น จากแผ่นกระดาษปริศนารวมถึงราคาในจีน แหล่งข่าวในประเทศจีนแชร์รูปภาพที่เป็นสเปคแผ่นกระดาษของ iPhone 14 สิบสี่ Plus สิบสี่ Pro และ iPhone 14 Pro Max ซึ่งเผยให้เห็นดีไซน์ด้านหน้า พร้อมบอกราคาครบทุกรุ่น สเปคบนแผ่นกระดาษให้ข้อมูลสอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้านี้ เริ่มตั้งแต่ชื่อเรียกของ iPhone รุ่นใหม่ ซึ่งในปีนี้จะไม่มีรุ่นมินิอีกต่อไป นั่นทำให้ iPhone 14 เป็นรุ่นเริ่มต้น มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สองพันห้าร้อยสามสิบสองคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ ความสว่างสูงสุด หนึ่งพัน นิต ขอบเขตสีกว้าง พี สาม ใช้ชิป เอ สิบห้า ความจำแรม หก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ กล้องหลัก สิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิแอมป์รองรับ MagSafe พอร์ตชาร์จ Lightning ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด คูณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า คูณ เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร หนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม iPhone 14 Plus ใช้สเปคเดียวกับ iPhone 14 แต่มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ พิกเซล สี่ร้อยห้าสิบแปด พี พี ไอ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิแอมป์ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบจุดเจ็ดเอ็ด คูณ เจ็ดสิบแปดจุดห้าแปด คูณ เจ็ดจุดแปดห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบห้ากรัม iPhone 14 Pro มีขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ ความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย นิต ขอบเขตสีกว้าง พี สาม ให้อัตราการรีเฟรชสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป เอ สิบหก ความจำแรม หก จิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับ MagSafe พอร์ตชาร์จ Lightning ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด คูณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า คูณ เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยสิบห้ากรัม iPhone 14 Pro Max ใช้สเปคเดียวกับ iPhone 14 Pro มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ พิกเซล สี่ร้อยห้าสิบแปด พี พี ไอ แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์ขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบจุดเจ็ดหนึ่ง คูณ เจ็ดสิบแปดจุดห้าแปด คูณ เจ็ดจุดแปดห้า มิลลิเมตร น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบห้ากรัม ราคา iPhone 14 รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สามหม มื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา เก้าพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาท ราคา iPhone 14 Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา แปดพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา เก้าพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาท ราคา iPhone 14 Pro รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว หกหมื่นสามร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว หกหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท iPhone 14 Pro Max รุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว หกหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้สเปคบนแผ่นกระดาษดังกล่าวเป็นเรื่องง่ายที่จะทำปลอมแปลงขึ้นมา ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะราคา iPhone 14 รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ก็ใส่ตัวเลขตรงกับ iPhone 14 Plus รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ จึงคาดการณ์ว่า iPhone 14 รุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ควรเป็นราคา แปดพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือราว สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ที่มา ดับเบิลยู ซี ซี เอฟ Tech หรือ iPhone 14 Pro อาจมาพร้อมแบตใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับ Always On Display iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max หรือว่าจะมาพร้อมแบตใหญ่ขึ้น ส่วนหนึ่งเพื่อรองรับการใช้แบตเพิ่มจาก Always On Display มาร์ก กอร์แมนเผยว่า iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max จะใช้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพื่อเพิ่มเวลาการใช้งานของเครื่องให้นานขึ้น และเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานฟีเจอร์ Always On Display ที่ลือว่าจะถูกใส่มาใน iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max ด้วย iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max หรือว่าจะมาพร้อมฟีเจอร์ Always On Display เหมือน Apple Watch Series ห้า ที่หน้าจอแสดงข้อมูลในหน้าจอล็อก เช่นวันที่เวลา ตลอดเวลาถึงแม้ผู้ใช้จะไม่ได้ปลุกจอก็ตาม โดยเบาะแสของฟีเจอร์นี้ใน iPhone ถูกพบใน iOS หก Always On Display นั้นจะรองรับการทำงานบนหน้าจอที่ Refresh Rate หนึ่ง เฮิรตซ์ ดังนั้นจึงไม่รองรับใน iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ที่ใช้จอ สิบ เฮิรตซ์ แน่นอนว่าการเปิดใช้งาน Always On Display ใน iPhone อาจทำให้ต้องใช้พลังงานมากขึ้น ดังนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ Apple อาจเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max ประกอบกับชิป เอ สิบหก ที่จะช่วยจัดการพลังงานให้ดีขึ้น ที่มา MacRumors หรือ iPhone 14 Pro อาจแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเหมือนรุ่นปุ่มโฮม iPhone 14 Pro อาจแสดงรูปแบบเปอร์เซ็นต์แบตโดยแยกตัวเลขออกมาจากไอคอนแบต ซึ่งเป็นรูปแบบของ iPhone รุ่นปุ่มโฮม มีสมาชิกในฟอรัมของ MacRumors รายงานข้อมูลว่า iOS หก ที่รันบน iPhone 14 Pro นั้นจะนำรูปแบบการแสดงผลเปอร์เซ็นต์แบตแบบดั้งเดิมที่ใช้ใน iPhone รุ่นปุ่มโฮมกลับมาอีกครั้ง หลังเปิดตัว iPhone X Apple ได้เปลี่ยนรูปแบบการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตใหม่ โดยผู้ใช้ต้องปัดหน้าจอเรียก Control Center เพื่อดูข้อมูล และใน iOS หก ก็ได้เพิ่มฟังก์ชันให้แสดงเปอร์เซ็นต์แบตในไอคอนแบตได้ iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max หรือว่าจะเปลี่ยนดีไซน์จากรอยบากมาเป็นรูแคปซูลบนหน้าจอทำให้อาจมีพื้นที่แสดงข้อมูลที่แถบสถานะด้านบนมากขึ้น จึงสามารถนำตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตมาแสดงที่นอกไอคอนแบตได้ นอกจากนั้นสมาชิกกระทู้ MacRumors ก็ได้เผยตัวอย่างของ Always on Display ให้ชมด้วย โดยลักษณะการแสดงผลจะเหมือนกับการลดสีลดแสงของหน้าจอลง เพื่อแสดงข้อมูลวันที่และเวลาตลอดเวลา ถึงแม้จะไม่ปลุกหน้าจอก็ตาม Always on Display หรือว่าจะมาใน iPhone 14 Pro สิบสี่ Pro Max รายงานเผยว่าการแสดงข้อมูลและพื้นหลัง Always on Display ของ iPhone 14 Pro ใน iPhone สิบหก ยังมีปัญหาอยู่ โดยคาดว่าจะมีการแก้ไขอย่าง iOS หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือ iOS หกจุดหนึ่ง ออกมาแก้ไขภายหลัง แต่ถ้าแก้ไขทันก็อาจมาพร้อม iOS หก เวอร์ชันแรกเลย ไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะบน iPhone 14 Pro จะสว่างสุดบนหน้าจอเพื่อให้ใช้งานที่กลางแจ้งได้ ข่าวลือก่อนหน้านี้กับ iPhone 14 Pro จะแสดงสถานะการใช้กล้องและไมโครโฟนระหว่างรูกล้องบนหน้าจอ ล่าสุดมีรายงานว่าช่องที่แสดงสถานะ แอล อี ดี ดังกล่าวจะมีความสว่างสุดบนหน้าจอเพื่อให้ผู้ใช้งานเห็นชัดทุกเวลา MacRumors รายงานว่าจุดไฟแสดงสถานะไมโครโฟนและกล้องของ iPhone 14 Pro จะแสดงผลไฟได้สว่างสุดบนหน้าจอเพื่อให้ผู้ใช้งานได้เห็นชัดเจนเมื่อใช้งานในที่กลางแจ้งสำหรับจุดไฟสองจุดดังกล่าวจะแสดงผลระหว่างช่องของ Face ไอ ดี และกล้องหน้าที่มาแบบเม็ดยาแถบยาว ซึ่งฟีเจอร์นี้จะคล้ายกับที่ใช้งานบน Mac เมื่อเว็บแคมกำลังถูกใช้งานครับ นอกจากนี้ก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าเมื่อจุดไฟดังกล่าวไม่ได้ถูกใช้งาน ก็จะทำให้ช่องว่างของกล้องหน้าและ Face ไอ ดี ปรากฏขึ้นด้วยครับ ที่มา MacRumors ลือก่อนงาน Far Out iPhone 14 มี สี่ รุ่นย่อย Apple Watch Pro AirPods Pro สอง เปิดตัวด้วย มาร์ก กอแมนแห่ง Bloomberg รายงานข้อมูลสินค้าใหม่ Apple ผ่านจดหมายข่าวประจำสัปดาห์ Power On โดยครั้งนี้เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนงาน Far Out คืนวันพุธนี้ มีรายละเอียดดังนี้ เริ่มที่ iPhone จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย และเป็นไปตามข่าวลือก่อนหน้านี้ คือยกเลิกรุ่นมินิ จะแบ่งเป็นรุ่นจอปกติ หกจุดหนึ่ง นิ้ว คือ iPhone 14 กับ iPhone 14 Pro และรุ่น หกจุดเจ็ด นิ้ว เฉพาะ iPhone สิบสี่ Plus และ iPhone สิบสี่ Max ฟีเจอร์เด่นที่เป็นจุดขายจะอยู่ในรุ่น Pro เป็นหลักทั้งชิป เอ สิบหก หน้าจอแบบ Always On กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ด้านหน้าแนวเซ็นเซอร์ Face ไอ ดี ขนาดเล็กลง ถึงแม้ iPhone จะเป็นสินค้าชูโรงของงานเดือนกันยา แต่จะมีสินค้าอื่นเปิดตัวในงานด้วยคือ Apple Watch รุ่นทนทานที่ตอนนี้เรียกว่ารุ่น Pro รวมทั้ง Apple Watch Series แปด รุ่นอัปเกรดประจำปี และ Apple Watch เอส อี รุ่นใหม่ นอกจากนี้ยังมี AirPods Pro รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวด้วย สุดท้ายกอแมนได้ให้ข้อมูลล่าสุดสินค้าใหม่อื่นๆของ Apple แต่ยังไม่เปิดตัวในงานสัปดาห์นี้ โดย Headset วี อาร์ เขาได้ข้อมูลว่าจะใช้ชื่อ Reality Pro และ Reality One กำหนดวางขายปีหน้า ที่มา Bloomberg และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ